อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดหมากกะโลงนำแน่เด้อค่ะเด้อ อิสานbaan pai สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาหาหมอค่ะ ที่โรงพยาบาล
มาหาหมอ เนื่องจากอาการที่วินเวียนหัวนะคะ เป็นมา 3 มื้อแล้วนะคะ ครั่นเนื้อครั่นตัว หายใจบ่อิ่มค่ะ เฮาก็เข้าไปข้างในเลยเนาะค่ะ บัดนี้
ฉีดยาไปหนึ่งเข็มจ้า ฉีดยาไปหนึ่งเข็ม ได้ยามาสามถุงเนาะค่ะ อันนี้เป็นยาหยัง ยาแก้คลื่นไส้อาเจียน อันนี้ยาแก้เวียนหัว แล้วก็พาราค่ะ อันนี้ก็พารายาแก้ปวดลดไข้เนาะค่ะ หมอบอกว่าความดันมันก็ดีเนาะ ออกซิเจนในเลือดก็ดี ปอดหัวใจดีหมดเลย แต่มันเป็นหยัง มันคือจั่งปวดหัว มันคือวินหัวแท้ คือวินรถนี่แหม คือเมารถนี่ ปวดนำไหล่นำคอไปจั่งซั้นเนาะค่ะ ค่ะ ถ้าบ่ดีขึ้นวันจันทร์นี่หมอเพิ่นก็สินัดอีกเนาะค่ะ ไปตรวจเลือด ความเจ็บป่วยนี่เป็นสมบัติของมนุษย์ทุกคนอีหลีตั๊วนี่แหม คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้ละพี่น้องเอ้ย ดูแลตัวเองเด้อ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สิไปหากินข้าวกินน้ำจักคำสองคำก่อน แล้วสิกินยานอนละบัดนี้